อ้าว ฟังนะพวกมึง กู เบนจามิน เซสโก้ ดาวยิงสโลวีเนีย สูงยังกับเสาไฟฟ้า ตอนนี้นิวคาสเซิลเริ่มมองกูละ เพราะมีแววว่าอิซัคแม่งอยากย้ายหนีทีม แถมไม่ขึ้นเครื่องทัวร์เอเชียด้วยนะมึง กูแบบ เออว่ะ ช่องกูเปิดแล้วไง ฟาบริซิโอ โรมาโนแม่งก็ here we go บอกเลยว่าค่าตัวกูอยู่ที่ 70-80 ล้านยูโร แต่ถ้าแม่งจีบดีๆ เติมโบนัสอีกนิดหน่อย กูก็โอเคอยู่นะเว้ย มีดีลลูกผู้ชายระหว่างกูกับไลป์ซิกไว้แล้ว ไม่ใช่ใครจะเอากูก็ได้นะ ต้องเป็นทีมที่กูรู้สึกว่าพิเศษ พูดง่ายๆ ต้องมัดใจเก่งอะมึง ไม่ใช่แค่รวย ซีซั่นก่อนกูยิงไป 21 ลูก ไม่ได้มาเล่นๆนะจ๊ะ ยิงจริง ยิงโหด ยิงแบบคนเหงาแดกข้าวคนเดียวก็ยังยิง ตอนนี้ถ้านิวคาสเซิลอยากได้กูไปกระซวกตะข่าย ก็ต้องควักนะเพื่อน 78 ล้านปอนด์จัดไป กูมาเพื่อยิง และยิง มึงคอยลุ้นได้เลย